ไม่ว่าแพะหรือว่าแกะเป็นหมด แต่ส่วนใหญ่จะแพะจะเป็นง่าย ต้องเข้าใจมันก่อน เรามันถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ไม่ยาก มันก็จะได้สามสิบโล
ครับ
มันก็จะมากกว่ากันไปตรงนี้นะครับ แพะถึงได้ราคาถึงได้ได้เงินดีกว่า ปีปีนึงกลุ่มก็ไม่ขาดแสน
อืม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเอกชัยฉิมจิ๋วครับ ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ เลี้ยงมาก็สี่ปีห้าปีแล้วครับ
ครับผม
ครับ เลี้ยงก็มีทั้งแพะและแกะ ผสมผสานคู่กันไป
อ่า ครับ ลองเล่าประสบการณ์หน่อยว่าเริ่มเลี้ยงมายังไง รับมากี่ตัวครับ
ครั้งแรกเลยผมมีเงินทุนอยู่แสนหก
ครับผม
แสนหกแล้วคราวนี้ผมมาลงทุนคอกหมื่นหนึ่งแล้วก็อีกแสนห้าเนี่ย ผมไปซื้อมาอย่างละยี่สิบแม่ ปีแรกก็ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ทุนคืนหรอกครับ
ครับ
พอเข้าปีที่สอง ปีที่สองผมก็เลยเริ่มได้ทุนคืน พอเข้าปีที่สามเนี่ยคือว่าเป็นต้นกำไรคืออยู่ในคอกหมดเลย แล้วก็กำไรคือมันก็ทยอยให้ผมมาปีละแสนปีละครึ่งแสนแล้วแต่การเออคลอดลูกของแพะแกะ
อืม ครับ
ครับ เพราะว่าแต่ว่าปีปีนึงกลุ่มก็ไม่ขาดแสน
อืม
ผมก็มีอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแม่
ครับ
ถ้าบวกตัวเล็กตัวน้อยไปด้วยก็ตอนนี้หลักร้อยครับ หลักร้อย เพราะว่ามันจะมีใกล้เกิดอีก เยอะเลยครับ อย่างแม่เนี้ย เป็นแกะ แกะนี่ก็แม่แฝด
ครับ
ซานต้าเนี่ยใกล้จะเกิดนมใหญ่ละ เริ่มเริ่มนมใหญ่ พวกนี้ก็ <coughs> เนี่ย นี่ก็เพิ่งเกิดมาเนี่ยครับเป็นแม่แฝดเนี่ย นี่ตัวนี่ตัว อันนี้จะเป็นตัวน้อยหน่อยอันนี้ตัวผู้
ครับ
ตัวผู้
ยังไม่หย่านมเนาะ
ยังเพิ่งเกิดนะครับ แม่มันเป็นแฝด
อ๋อ เพิ่งแม่
เนี่ยแฝด
ครับ
นี่แม่แฝดนี่ครับ
พี่ปล่อยไปกินหญ้าตอนไหนครับเนี่ย
ก็ผมจะมีอาชีพคือกรีดยางด้วย
ครับ
ขายทีก็ได้ประมาณสักหมื่นกว่าบาท ถ้ายังยังราคาดีๆก็สองหมื่นแต่คราวนี้พอผมเสร็จจากนั้นปุ๊บ ประมาณเที่ยง หรือถ้าเสร็จไวผมก็มาปล่อยไว
ครับ
ถ้าเสร็จช้าก็มาปล่อยช้าก็กินจนค่ำ
อืม
ก็เป็นรายได้เสริมที่ดีครับ ปีปีนึงก็ไม่ขาดแสน
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ถ้าบวก ถ้าเป็นประเมินราคาก็อยู่ในในการในประมาณประมาณสัก สามแสนอยู่ในคอกเนี่ยครับประมาณนั้น
ครับ กำไรล้วนๆ
กำไรล้วนๆครับ
เพราะว่าได้ได้ทุนคืนแล้ว
ครับผมเลี้ยงมาแค่ปีนี้ปีที่สี่
ครับ
ปีที่สี่
ระหว่างแพะแกะนี่คือ
ครับ
ลองลองอธิบายให้ฟังหน่อยว่าอย่างไหนมันเลี้ยงง่ายอย่างไหนมันเลี้ยงยากครับ
การเลี้ยงแพะถามว่า เลี้ยงแพะง่ายไหมเลี้ยงแกะง่ายไหม ถ้าคน อะไรเงี้ยนะครับคือว่า แพะเนี่ยจะเลี้ยงยากกว่า
ครับ
แต่ถ้าเราศึกษาให้ดี มันก็ไม่ยาก
ครับ
เพราะว่าแพะเนี่ย มันจะเรา ต้องดูว่า แพะเราต้องอ่านมันให้ออกว่าอาการมันเป็นแบบไหน
ครับ
แล้ว ปีนึงอ่ะเราต้องฉีดยาอะไรยังยังไงมั่ง
ครับ
อย่างหัวอย่างปลายฝนต้นหนาวเราต้องฉีดยาพยาธิเม็ดเลือด ยาพยาธิเม็ดเลือดช่วงเดือนเมษาเนี่ยครับ เราต้องฉีดแล้วครับ
ครับ
พยาธิเม็ดเลือดคือพวกที่เป็นโรคแบบซึม ซึมแล้วก็ไม่กินหญ้าแล้วก็ท้องเสียอะไรไปอย่างเงี้ย มันจะ นั่นแหละครับพยาธิเม็ดเลือดมันจะเป็นพยาธิเม็ดเลือด ไม่ว่าแพะหรือว่าแกะเป็นหมดแต่ส่วนใหญ่จะแพะจะเป็นง่าย
ครับ
แล้วก็แพะนี่จะ เรื่องท้องอืด เรื่องท้องอืดก็ แล้วก็แพะนี่จะเป็นเรื่องอีกเรื่องก็คือปากเปื่อย ปากเปื่อยคือเรา <coughs> น้ำค้าง เวลา เรา ไอแบบฝนตกหรือว่าเช้าเกินก็อย่าไปปล่อย เพราะว่าน้ำค้างนี่ก็ทำให้ปากเปื่อยเท้าเปื่อยแล้วปากเปื่อยได้
ครับ
ปากเปื่อยครับคือ พวกพวกนี้เราต้องเข้าใจมันก่อน เรามันถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ไม่ยาก ถ้าเรามีฟางมีอะไรเราก็เอามาให้ไว้มันกินได้
ครับ
อย่างเงี้ยครับมันจะได้เวลามัน เราปล่อยช้ามันก็จะกินฟางมันไปเรื่อยๆตุนมันไปเรื่อยท้อง เนี่ยครับรุ่น อย่างรุ่นพวกนี้ก็เนี่ยตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ ถ้าวันนั้นผมเช็ครู้สึกว่าจะประมาณสิบ สิบเจ็ดตัวเนี่ยครับ
สิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัวที่เกิดในภายเดือนนี้นะ
โอ้
ในเดือนนี้ครับ
เยอะเนอะครับเนาะ
ครับเดือนนี้
อืมครับ
แล้วก็ยังยังใกล้จะเกิดก็มี ใกล้จะเกิดก็มีอย่างรุ่นสาวนี่ก็ทับไปแล้วเนี่ยครับ อีกประมาณสองเดือนสามเดือนก็เกิดแล้ว นะครับอย่างพวกเนี้ย แม่แฝด
เดี๋ยวพี่อธิบายตัวนี้หน่อย
ครับ อันนี้เป็นเกลือเม็ด
ทำไมให้ให้เขากินเกลืออย่างนี้คือเพราะเพราะอะไรครับ
คือนาโนวิทเนี่ยผมก็มีเกลือแร่นะแต่มันหมด เกลือแร่มีทั้งมีเกลือแร่ทั้งเกลือเม็ดไอ้พวกนี้จะทำให้กินน้ำได้ดี
อ๋อมันหมด ครับ
ระบบขับถ่าย ตอนนี้ก็แพะก็อยู่ที่ประมาณ ถ้ารวมตัวเล็กตัวน้อยก็จะหลักห้าสิบแล้วมั้ง
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้ก็จะเป็นสายพ่อบอแต่ก็ไม่ไม่ร้อย
ไม่ร้อยเนาะ
ครับแม่ก็เป็นพันธุ์พื้นเมือง
ครับ บอคอแดง
ครับ
อ๋อ ไปหาแม่ละ
สายพันธุ์ไม่ไม่ไม่ร้อย
ครับ
แต่พวกนี้จะเป็นแกะซานต้า
ครับ
ซานต้าอันนั้นจะเป็นแบบพวกแกะขนถก การเลี้ยงเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดี แพะเนี่ยจะได้เงินไวกว่าครับ
ครับ
ได้เงินไวกว่าถามว่าทำไมมันถึงได้เงินไวกว่ามันจะมันจะเกิดสอง
อืม
เกิดสองอย่างสมมติว่าแกะหนึ่งตัวใช่ไหมครับแกะหนึ่งตัวเนี่ย เกิดมา น้ำหนักอยู่ที่ขายอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองโลยี่สิบสามโล
ครับ
แต่สมมุติว่าแพะเกิดมาสองตัวอ่าไปชั่ง
ครับ
ใช่ไหมชั่งอ่าเราเราขายที่สิบห้าตัวสิบห้าโล มันก็จะได้สามสิบโล
ครับ
มันก็จะมากกว่ากันไปตรงนี้นะครับคือการ ถามว่าแพะถึงได้ราคาถึงได้ได้เงินดีกว่า ปีปีหนึ่ง นี่ก็ เริ่มขยายคอกไปนู่น
ของ ครับ
ด้วยเพราะว่าจะเอาแกะไว้คอกนึงแพะไว้คอกนึง
อืม
เพราะว่า ที่นี่แคบแล้ว
แยกกันเนาะ
ครับแยกกันเพราะว่า ถ้าพูดง่ายๆถ้าเกิดมาอีกชุดนึงมันไม่มีคอกใส่แล้ว เนี่ยครับ นี่คือพ่อพันธุ์แต่บอไม่ร้อยไม่ไม่ร้อย สายพันธุ์ผสม
พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับ
พ่อพันธุ์ตอนนี้ของแพะจะมี มา นี่ตัวหนึ่งคือเอามาผสมมาสเปิร์มไว้แล้วก็แพะจะมีสองตัวแต่มาสเปิร์มไว้ตัวหนึ่งแต่ตอนนี้แกะมีพ่อพันธุ์สองตัว
ครับ
พ่อพันธุ์สองตัวคือที่ทำให้ทำไมถึงทำให้มีพ่อพันธุ์สองแกะสองตัวเพราะว่า มันช่วยกันกระตุ้น กระตุ้นให้มันทับ เก่งให้ให้ขยันทับขึ้น ผมก็เลยถึงแนะเอามาสองตัว เอาไว้สองตัว
<laughs> แล้วอย่างนี้เขาชนกันไหมเนี่ย
ไม่ครับมันจะยอมกันแต่ว่ามันจะลักทับกันคราวนี้มันจะทำให้ตัวตัวที่เราต้องการให้ทับน่ะมันทับ ทับเก่งขึ้น
อืมครับ กี่เดือนที่ว่าผสมได้ครับ พร้อมทับ
ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวผู้นี่ถ้ายัง ทับพอทับได้เลยนี่ก็อยู่ที่ สิบเดือนถ้าให้สมบูรณ์จริงๆก็หนึ่งปี หนึ่งปีอย่างนี้พวกนี้ก็จะเป็นแกะสาวนะครับ
ครับ
แกะสาวเนี่ย ก็ อย่างเงี้ยครับแกะสาวพร้อมทับ
ยังสาวอยู่เนาะ
สาวอยู่ครับยังไม่ยังสาวอยู่ สาวอยู่
เจ็ดแปดเดือนได้ไหมครับ
ครับประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ เจ็ดแปดเดือน
สุดท้ายนี้ ครับ ก็อยากจะให้ฝากถึงเกษตรกรที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงครับ ว่ามันดียังไงลองอธิบายหน่อยครับ
ถามว่ามันดียังไงเหรอครับคือหนึ่งเรา ลงทุนทีทีเดียวครับ เราลงทุนทีเดียวแล้วคันนี้ ผลผลิตเดี๋ยวคันนี้มันก็จะตามเรามากันอีกทีหนึ่งคันนี้แค่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อนี่ผมซื้อมาคือ ต้นทุนผมซื้อผิดครั้งแรกผม คิดไม่ถูก คือถ้าให้ดีถ้าผลผลิตการซื้อนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อแม่ที่ท้องไปดีกว่า การซื้อแม่ที่ท้องไปเนี่ย <coughs> มันจะอาจจะราคาสูงหน่อย แต่ไปถึงปุ๊บมันอยู่กับเราไม่กี่เดือนมันจะได้เห็นผลผลิตเลย แต่ถ้าเราซื้อแกะสาวไปเนี่ย อย่างน้อยๆ มันจะอยู่ที่เรามันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนมันถึงจะได้เห็นลูกครับ มันก็อาจจะมีการหมันได้ เพราะว่า เราก็ชาวเจ้าของสุดคอกเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะหมันไม่หมัน สองเอาไปเนี่ย ถ้าเกิดทับไปแล้วมันจะเอาลูกหรือไม่เอาลูก มันก็ เราก็ยังไม่รู้ไงครับถึงแบบว่าแนะนำว่าถ้า เกษตรกรมือใหม่อ่ะ ผมแนะนำว่าให้เอาแบบชนิดว่าเคยเกิดลูกไปดีกว่า เพราะว่าการเกิดลูกไปแล้ว อยู่ไปไปถึงมันมันก็จะเอาลูกดีแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะไม่เป็นหมันเพราะว่าหนึ่งมันทับจากข้อเขาไปแล้ว และอีกอย่างหนึ่งไปทับจากจากนี้ไปแล้วคราวนี้เขาก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาลูกไม่เอาลูกไงเพราะว่ามันเคยเกิดลูกมาแล้ว
ครับผม สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจ พ่อแม่พันธุ์หรือว่า มาขอความรู้เพิ่มเติมครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับ
บ้านถ้ำเขาเครือ อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับตำบลพุทธบาท ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้าครับ หกเจ็ดสองสอง แปดสี่สองครับ
ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ
ครับผมก็ ถ้ามีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้ครับเพราะว่าผมไม่ห่วงวิชาอยู่แล้ว
ครับ
แต่เรื่องตัวยานี่ก็โอ้ถ้าจะคุยกันยาว
เลี้ยงมานาน สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เก่งมากๆนะครับสำหรับ การให้ข้อมูลในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ ข้อมูลดีต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ